เพลงที่
ถนัดที่สุด
เอาเพลง ของพ่อท่านดีกว่าเพราะเป็นการเทิดทูนพ่อท่านเนาะ
อ๋อ อ๋อดีจังเลย ดีจัง
ระกำดวงใจ กระไรหนอ แสงสาบวนเวียนเชียนจน ช้ำปุ่นหรือไทยร้าวในอกเรา
เออ
เวี
เออ
ยน จนสุดทนบรรเทา
มัน
ทุกสิ่งใส
ตึง
ดูซึมเศร้า
ตึง
ประเซ็นมาลายพ่ายไป
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึง
ฉันทนทานใจกระไรเหลือคน
ตึง ตึงตึง ตึงตึงตึง
ยิ่งจมระทมทวี
ตึงตึง
ลี้หลบชะตา
ตึงตึงตึง
ระ
โจะตึงตึง
อก ใจ
ตึงตึงตึง
อยู
โจะตึงตึง
่ก็อยู่อย่างผู้ปราชัย
ตึงตึงตึง
ช้ำสุดช้ำใน
ตึงตึง ตึงตึงตึง
สวงใน ส่งกายส่งใจ
โจะตึงตึง ตึงตึงตึง
อยู่ เอ่
โจะตึงตึง
ย
ตึงตึงตึง
แพ้
โจะตึงตึง
จนสูญสิ้นสลา
ตึงตึงตึง
ย
โจะตึงตึง
ทำลายเรา
ตึงตึง
คน
ตึงตึง
สุดทน
ตึงตึงตึง
เกลียด เอ
โจะตึงตึง
ย แพ้
ตึงตึง
ไปทุกสิ่งอกเอ
ตึงตึงตึง
่
โจะตึงตึง
ย แต่
ตึงตึงตึง
ไม่เหลืออะไร
ไม่เหลืออะไรเล
ตึงตึง โจะตึงตึง
ย
ชะต
ตึง
ชะ
า
ตึงตึง
ตาเอ๋ยช่างเลวทราม
โจะตึงตึง ตึงตึงตึง
พอละไหม
แพ้เกมชีวิตสิ้นดีสุดอย่าง
ตึง ตึงตึงตึง โจะตึง
แต่
แต่
ก็
ตึง
จะ
ตึง
ใจ
ภูมิใจไหมจ๊ะ
ตึงตึง
ที่จิตของเรามีเลวพ่ายตาม
โจะตึงตึง ตึงตึงตึง โจะตึงตึง
ยัง
ตึงตึงตึง
ยิ่งยงเป็นใจดวงงาม
ตึงตึง
แพ้ก็แพ้ชะตาสาม
ตึงตึง ตึงตึง
ดวงใจทรงความ
ตึงตึง ตึงตึงตึง
มั่นค ง อันนี้แหละเราจะเอามาใช้กับชีวิตเราจากพ่อท่านนะครับ
อ๋อ อืม โอ
หรือว่าอะไรก็ตามแพ้อะไรก็ตามแต่เราจะชนะ
้
ด้วยความว่าเราจะไม่ทำให้เราไปตกต่ำ จากคุณธรรมเด็ดขาด
อืมอืม
ตกต่ำจากศีลธรรมเด็ดขาด
อืมเห็นไหมยังยิ้มหล่ออยู่เลย
สาธุสาธุสาธุ
<laughs>
สาธุฟัง